สวัสดีครับพี่ๆอยู่กับกระผมสองสามสี่บารมีบอนบอนสีสวยๆจ้ามาแล้วจ้าพี่มีบอนสีสวยมาแบ่งปันกับวันฟ้าอึมครึมอึมครึมแบบนี้นะพี่เนาะน่าจะเป็นกันทั่วประเทศนะครับเพราะว่าเห็นว่าอ่าพายุฝนนะพี่เนาะพายุฝนฟ้าอากาศฝนที่ตกแต่ไม่ตกจ้ะ ครึมแบบอึมครึมอึมครึมหนาวมากตอนนี้หนาวขึ้นลูกตาแล้วผม <laughs> เอามาเริ่มกันที่เดี๋ยวนะแจ้งค่าจะส่งก่อนนะพี่ค่าจะส่งผมจะส่งปอนอไปรษณีย์ไทยนะครับผมค่าจะส่งห้าสิบบาทหนึ่งต้นห้าสิบบาทนะพี่พี่สองต้นจะส่งให้ฟรีจ้าสองต้นส่งฟรีมีเก็บเงินปลายทางเนาะหนึ่งต้นห้าสิบบาทสองต้นส่งฟรีจ้าเก็บเงินปลายทางบวกเพิ่มห้าสิบบาทนะครับผมเริ่มกันที่ บัวสวรรค์ครับพี่ไซส์ใหญ่กระถางหกนิ้วหน้าสวยเลยไซส์ใหญ่บึ้มๆกระถางหกล้นๆครับพี่นี่ต้นนี้หน้าชมพูสวยหวานเจี๊ยบสามร้อยบาทจ้ะบัวสวรรค์บัวสวรรค์ สวยหวานล้นกระถางหกครับผมล้นกระถางหก สายเหลืองก็หน่อยครับพี่เม็ดแดงสวยต้นนี้มณีมรกตจ้าต้นใหญ่มากกระถางหกนิ้วต้นใหญ่บึ้มหลอดใหม่มาแล้วครับพี่นี่เลย เหลืองสวยจ้ะมณีมรกตมณีมรกตสองร้อยห้าสิบบาทครับผมกระถางหกนิ้วกระถางหกนิ้วมณี มรกตมณีมรกตนี่เลยจ้ะสวยๆเลยครับผม ด้านนี้น้องอุสาครับอุสามณีอุสามณีต้นนี้เริ่มกัดสีสวยมาแล้วนะพี่เนาะ ความสวยมาเยือนแล้วพี่ความแดงความแดงกัดเม็ดแดงแบบนี้จ้ะอุสามณีอุสามณีสี่ร้อยบาทจากกระถางหกนิ้วต้นนี้ฟอร์มใหญ่ ฟอร์มใหญ่เริ่มกัดสวยแล้วสี่ร้อยบาทครับผมอุสามณีกระถางหกนิ้วกระถางหกนิ้ว นี่เลย ต้นนี้มหาราชจ้ามหาราชป้ายนะพี่เนาะมหาราชป้ายกระถาง หก สองร้อยห้าสิบบาทครับผมมหาราชมหาราช อ่ะด้านในก็จะเป็นหนุมานประสานกายนะผมนี่เลยครับพี่วางอยู่คู่กันเนาะ สวยๆเลยฟอร์มกระถางหกนะครับต้นใหญ่มากต้นใหญ่มาก ต้นใหญ่มากล้นๆกระถางหกหนุมานประสานกายสามร้อยบาทจ้า มีต้นนี้ใบใหม่สวยเลยครับพี่ยังกลางไม่สุดเนาะแล้วก็ต้นนี้จ้ะ ฟอร์มใบหนาดก แน่นตับนี่เลยกระถางหกล้นๆหนุมานประสานกายสามร้อยบาทตับราศีตับราศีผมมี มีนกับเมษครับพี่เดี๋ยวจะขึ้นให้มีนกับเมษสิงห์น่าจะอยู่ตู้นู้นไกลอยู่อ่ะขึ้นราศีมีนกันจ้ะ ราศีมีนตับราศีนี่เลยราศีมีนตับราศีสวยๆครับพี่สี่ร้อยบาทกระถาง หกนิ้วกระถางหกนิ้วราศีมีน ราศีมีน อ่ะส่วนต้นนี้เป็นราศีเมษนะครับผมนี่เลยครับพี่ ราศีเมษดำแดงพื้นใบออกดำอมเนาะอ่าดำนะพี่ออกดำแล้วก็ตัดด่างแดงเนาะนี่เลยราศีเมษจ้ะ เดี๋ยวจะมีด่างทองด้วยนี่เริ่มมาแล้วนะพี่ เริ่มมาหน่อยๆแล้วด่างทองราศีเมษสี่ร้อยบาทกระถางหกนิ้วครับพี่มีนกับเมษเนาะนี่เลย ราศีมีนกับราศีเมษครับพี่ คู่กันสวยๆจากคู่กันสวยๆมณีมรกตอ่ะอีกหนึ่งต้นครับพี่สวยๆมณีมรกตเนาะสองร้อยห้าสิบบาทกระถาง หกนิ้วเหลืองทอง ผ่องอำไพเลยนี่ใบใหม่ล่าสุดครับพี่มณีมรกต ฟอร์มหกล้นล้นสองร้อยห้าสิบบาท สวยๆจ้ะ ต้นนี้น้องโวน้องโวโวเคโนหรือโวคาโนครับพี่จะเคหรือจะคาแฮะโวเคโนโวคาโนนั่นแหละพี่ภูเขาไฟเนาะดำแดงสวยๆครับพี่ ไม้ด่างดำแดงสวยๆสามร้อยห้าสิบบาทครับโวเคโนกระถางหกนิ้ว นี่เลย ดำแดงสวยๆโวเคโนสามร้อยห้าสิบสองต้นส่งฟรีเด้อครับ ราศีมีนสวยๆจ้ะอีกหนึ่งต้นราศีมีนหกนิ้ว ต้นนี้ใหญ่จ้ะพี่หน้าทองมาแล้วสี่ร้อยบาทราศีมีนครับผม ราศีมีนสี่ร้อยบาท มหาชัยมหาชัยฟอร์มสวยสวยเขียวตัดแดงแดงตัดเขียวครับพี่ป้ายแจ่มแจ่มเนาะฟอร์มใบดกแน่นกระถางหกนิ้วมหาชัยสองร้อยห้าสิบบาทครับผม เลยจ้ามหาชัยอีกหนึ่งต้นสวยๆจ้านี่ครับพี่ มหาชัยมหาชัย สองร้อยห้าสิบบาทฟอร์มใบดกแน่นๆครับพี่ฟอร์มสวยๆ นี่เลยจ้ะมหาชัย สองร้อยห้าสิบบาทกระถางหกนิ้วกระถางหกนิ้ว ฟอร์มใบสวยดกแน่นมณีล้อมเพชรครับมณีล้อมเพชรอันนี้เป็นหน้าแผงนะครับพี่เนาะหน้าแผงหน้าแผงแผงสวยแผงสวยกระถางหกนิ้ว มณีล้อมเพชรนี่ครับพี่ มณีล้อมเพชรต้นนี้สามร้อยห้าสิบบาทครับผมกระถางหกนิ้ว กระถางหกนิ้วมณีล้อมเพชร นี่จ้าสามร้อยห้าสิบบาท นี่เลยฟอร์มแบบด่างวากิวนะพี่เนาะด่างวากิวอ่ะอีกหนึ่งต้นครับพี่ต้นนี้ อันนี้ออกเหลืองทอง สวยมณีล้อมเพชรหกนิ้วครับพี่อีกหนึ่งต้นสามร้อยห้าสิบบาทจ้า เหลืองทองเหลืองทองสวยนี่เลย ต้นนี้ต้นนี้ออกออกชมพูทองพี่ออกวากิวด่างวากิวด่างวากิวมณีล้อมเพชรนะครับสวยๆอุสามณีอุสามณีครับพี่เริ่มกับสีไซส์เดียวกับต้นตอนต้นคลิปเลย สี่ร้อยบาทเช่นกันครับพี่ต้นนี้กระถางหกนิ้วนะอุสามณี เลี้ยงแบบนี้เลี้ยงมานานแล้วจ้ะพี่ไม้อายุอ่าต้นนี้น่าจะเข้าประมาณสักอ่าห้าเดือนได้แล้วพี่ ประมาณห้าเดือนได้แล้วรุ่นราวๆนี้นะเริ่มกัดสีมาแล้ว อุสา นี่นะครับพี่ ถ้ากัดเต็มใบครับพี่ ที่เคยเห็นนะของผมก็ที่ผมเลี้ยงก็ประมาณสักสักปีนึงได้นะพี่คือแบบแดงแป๊ดทั้งใบแบบเป็นฟอร์มเลยนะแดงหมดทั้งแบบทั้งกระถางเลยทั้งต้นเลย สักปีนึงถึงปีกว่าครับพี่อุสามณีเนาะสวยๆสี่ร้อยบาทจากต้นนี้อ่ะไม้แยกหนอมณีจันทร์มณีจันทร์น้องสวยนะครับพี่ใบใหม่ล่าสุดนี่เลยจ้ะ มณีจันทร์มณีจันทร์ไม้แยกหนอ สวยๆด้วยต้นนี้สามร้อยบาทครับผมกระถางหกนิ้วกระถางหกนิ้วมณีจันทร์จ้า นี่เลย ฟอร์มด่างสวยชัดเอ้ยเดี๋ยวนะอ่าชัดธินกรก่อนพี่ว่าจะเอาดาราเลยมาแล้วเลยมาแล้วเดี๋ยวย้อนกลับไป ชัดธินกร กระถางหกนิ้ว หน้าแม่สวยมากใบกลม ฟอร์มพุ่มครับพี่หลอดใหม่มาแล้วพร้อมหน่อ พอแล้วเรียบร้อยครับพี่พร้อมหน่อโอแวะโอแวะมาแล้วนี่เลยชัดธินกร พร้อมหัวพร้อมหน่อไปเลยแม่พันธุ์ต้นนี้สามร้อยบาทครับผมหน้าแม่สวยมากครับพี่ ลูกไม่ต้องสืบครับพี่สวยได้แม่แน่นอนแน่หน้าแม่เข้มมาขนาดนี้กระถางหกนิ้วนะครับชัดธินกร สามร้อยบาทน้องโว นี่เลยหน้าด่างดำแดงจัดจ้านในย่านนี้กระถางหกนิ้วสามร้อยห้าสิบบาทครับผม Volcano Volcano ภูเขาไฟสวยๆแดงแป๊ด ดาราใหญ่กระถางหกนิ้วต้นเดียวเต็มถาดต้นเดียวเต็มถาดครับพี่ ดาราโนพลัดป้ายสวยทั้งใบล่าสุดและใบรองและหลอดใหม่ครับพี่นี่เลยให้ดูหลอดใหม่ นี่ สุดแจ่มออกมาเลยสุดแจ่มป้ายสวยแน่นอนครับพี่ทรงแบบนี้เนาะเจ็ดร้อยบาทครับดารานพรัตน์ใหญ่ นี่เลยฟอร์มใบแน่นๆนะครับกระถางหกนิ้ว นี่ดาราใหญ่ กระถางหกใหญ่มากขึ้นสิบสองยังล้นมีสิบสองยังล้น ขึ้นโอ่งมังกรไปดีกว่าดิ <laughs> ใหญ่มากอ่ะเจ็ดร้อยบาทครับพี่ดารานพรัตน์ไซส์ใหญ่ต้นเดียวเต็มถาดสวยๆครับพี่หลอดใหม่แจ่มมาก อ่าบัวสวรรค์สวยๆอีกหนึ่งต้นอันนี้ อ๋อสองต้นเหรอ อันนี้สองต้นสองต้นครับพี่สองต้นในกระถางเนาะบัวสวรรค์อันนี้น่าจะเป็นชิ้นเป็นเขี้ยวที่ขึ้นมาจากชิ้นผ่าเดียวกันนะพี่ก็เลยเป็นฟอร์มกลายเป็นฟอร์มกอไปเลย สองต้นในกระถางเลยบัวสวรรค์สามร้อยบาทครับผมอันนี้ไม่ได้ปลูกรวมนะครับอันนี้น้องขึ้นเองเนาะอีกต้นหนึ่งปลูกไปต้นเดียวครับแต่อีกต้นหนึ่งขึ้นมาด้วย สามร้อยบาทบัวสวรรค์คุ้มมากคือป้ายทั้งสองต้นนะพี่พี่ดู อันเนี้ยเป็นใบของอีกต้นหนึ่งนะ นี่จะเรียกว่าเป็นหน่อก็ได้พี่เพราะว่า เป็นชิ้นเดียวกันเนาะแล้วก็เป็นเขี้ยวขึ้นมาเป็นหน่อจะจะเรียกเป็นหน่อก็ได้ตอนนี้ สองต้นเลยสามร้อยบาทครับบัวสวรรค์อ่ะคุ้มๆไปเลยสามร้อยครับพี่ สามร้อยสามร้อยบัวสวรรค์สองต้นในกระถาง คุ้มเกินคุ้มต้นนี้อ่า อันนี้เป็นเพชรจอมทองเพชรจอมทองครับพี่เพชรจอมทองเพชรจอมทองไซส์ใหญ่ ไซส์ใหญ่กระถางหกนิ้วไซส์ใหญ่กระถางหกนิ้วเพชรจอมทองสามร้อยบาทจ้ะพี่ สามร้อยบาทนี่เลย ใหญ่เบิ๊กเบิ้มหน้าสวยๆเพชรจอมทองเพชรจอมทอง มณีล้อมเพชรอ่าอันนี้หน้าดั้งเดิมนะครับผมหน้าดั้งเดิม original กระถาง หกนิ้วกระถางหกนิ้วตอนนี้ มณีล้อมเพชรนี่เลยครับพี่หน้าสวยมาก หน้าสวยมาก สามร้อยห้าสิบบาทครับผมมณีล้อมเพชรตอนนี้หน้าดั้งเดิม original ครับพี่ หน้าสวยๆแบบนี้ อันนี้ก็บัวสวรรค์เนาะขึ้นเหมือนกันมีอ่ะขึ้นให้แต่เนี้ยพื้นใบออกชมพูและพื้นใบออกชมพูแล้วก็ป้ายชมพูทับไปทีบัวสวรรค์สามร้อยบาทครับผม เออ ไม้ฟอร์มประกวดเพราะว่าส่วนมากก็ก็ก็แทบมีเห็นกันเยอะนะนะบัวสวรรค์ที่เขาส่งเข้าประกวดกันเนาะเพราะว่า ใบแข็งก้านแข็งพี่มันแล้วก็เลี้ยงนอกตู้ได้ด้วยเลี้ยงนอกตู้ได้สวยมากต้นนี้บัวสวรรค์ รัตนรุ่งเรืองสายใหญ่บิ๊กเบิ้มกระถางหกนิ้วครับพี่สายใหญ่แม่พันธุ์เลยรัตนรุ่งเรืองให้ดูใบล่าสุดกันหน่อยนี่เลยจ้ะ เลย ด่างสวยๆเลยรัตนรุ่งเรืองไซส์ใหญ่กระถางหกนิ้วแม่พันธุ์ต้นเดียวเต็มถาดครับพี่สี่ร้อยห้าสิบบาท ต้นใหญ่มากต้นใหญ่มากจะยกเหรออาจจะยกจะยกมีพรีเซนเตอร์ครับพี่พรีเซนเตอร์ยกใครโดนก็ยก นี่ครับพี่ต้นใหญ่มากครับพี่รัตนรุ่งเรืองไซส์ใหญ่ แม่พันธุ์เออสี่ร้อยห้าสิบบาทครับผม ใหญ่ๆเลยจ้ะ รัตนรุ่งเรืองอ่ะวางได้ต้นเดียวได้กินพื้นที่มากครับ ใหญ่เกิน <laughs> อ่ะต้นนี้ สวยอีกขึ้นอีกครับพี่หนุมานประสานกายหนุมานประสานกายต้น อันนี้น่าจะน่าจะเป็นใบเบี้ยเนาะ ใบเบี้ยยังไม่ทิ้งครับพี่น่าจะยังไม่ใช่หน่อต้นนี้ เนี่ยด้านล่างครับแบบใบเบี้ยครับพี่ป้ายสวยป้ายสวยนี่เลยฟอร์มเต็มจ้ะหนุมานประสานกายสามร้อยบาทจ้าสามร้อยบาท สวยๆเลย นี่ มณีเมขลามณีเมขลาต้นใหญ่มากครับพี่ใบใหม่นี่เลยล่าสุดเปิดสวยพร้อมหน่อนะพี่ตัวนี้เนาะโอ้ยน้องมีหน่อเดียวกระถางหกนิ้วนี่ครับฟอร์มเต็ม ฟอร์มเต็มสวยๆเนาะมณีเมขลาพร้อมหน่อนี่แหละครับหน่อขึ้นข้างไกลอ่าค่อนข้างขึ้นไกลแม่อยู่นะแม่นี่เลยต้นแม่กับต้นหน่อเนาะมณีเมขลา ใหญ่ๆ พร้อมหน่อพร้อมหน่อห้าร้อยบาทครับผมกระถางหกนิ้ว มณีเมขลาใหญ่ แม่พันธุ์พร้อมหัวพร้อมหน่อกระถางหก สวยๆจ้ะนี่เลย แล้วก็มีน้ำเมืองนนท์ใหญ่นะครับน้ำเมืองนนท์ไซส์ใหญ่กระถางหกนิ้วครับพี่อันนี้ นี่เลยหน้าทองสวยๆณเมืองนนท์ใหญ่ณเมืองนนท์ใหญ่ห้าร้อยบาทครับ กระถางหกนิ้วกระถางหกนิ้ว ล้นมากครับพี่กระถางหกนิ้วล้นมากเนาะ ห้าร้อยบาทหน้าทองหน้าชมพูทองสวยๆจ้ะณเมืองนนท์ใหญ่ ส่วนด้านในนู้นอ่าเสน่ห์ดาราครับพี่เสน่ห์ดาราเนาะกระถาง หกนิ้วเอื้อมมาแล้วกันครับพี่อยู่สุดมุมตู้เลยนี่เลยหน้าสวยๆครับใบใหม่ล่าสุด นี่จ้ะเสน่ห์ ดารากระถางหกนิ้วสามร้อยห้าสิบบาทครับผม จุดเด่นคือเม็ดสีนะพี่เม็ดแดง เข้มมาก เหมือนพวกไม้อ่าตระกูลไก่เนาะเหมือนพวกไม้ตระกูลไก่พวกหนึ่งเม็ดสีนะพี่ แต่อันนี้มีความด่างด้วยความด่างเสน่ห์ดารา มากันที่ฟอร์มกอครับพี่ลูกไม้ใครชอบสายหวานหน้าชมพูหน่อแน่นมากอันนี้คือใบแม่นะพี่นี่คือใบแม่นะที่เหลือพวกเนี้ยเนี่ย พวกเนี้ยคือคือใบหน่อมีอยู่ทั้งหมดหนึ่งสองสาม สี่ สี่หน่อพร้อมต้นแม่สี่หน่อพร้อมต้นแม่กระถางหกนิ้วครับพี่ ลูกไม้ฮะ นับดีๆเลย <laughs> สี่หน่อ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 ครับพี่นี่ลูกไม้สายหวานชมพูสวยๆสามร้อยบาทจากกระถางหกนิ้วพร้อมหน่อสี่หวานเจี๊ยบครับพี่ ทรงใบแข็งก้านแข็งนะครับพี่เลี้ยงนอกตู้ได้เด้อนี่ผมไม่ได้ค้ำไม้เลยกอแน่นๆเลยกอแน่นๆนี่เลยจ้ะ หนึ่งหนึ่งนับอีกทีใช่ไหม หนึ่งสองสาม สามสี ใช่ไหม สามหน่อรวมแม่ด้วยสี่อ่ะพี่รวมแม่ด้วยสี่ สี่สามหน่อรวมแม่อ่ะสี่สุดท้ายก็จบด้วยสี่อยู่ดีสี่ต้นในกระถางแล้วกันนะพี่ฟอร์มกอใหญ่กระถางหกนี่เลยเทียบจากฝ่ามือครับพี่ นี่ต้นใหญ่มากสามร้อยบาทจ้ะ ลูกไม้ชมพูสายหวานต้นนี้ เอาเอาหน้าปกติก่อนเพชรอ่าเพชรยอดปราสาทเพชรยอดปราสาทครับพี่เพชรยอดปราสาทนี่หน้าแดงสวยแล้วครับพี่ บอนกาบแดงครับพี่เพชรยอดปราสาท สวยมากครับพี่ก็อ่ากอแน่นๆเลยใบแน่นๆสองร้อยห้าสิบบาทครับผมเพชรยอดปราสาท เพชรยอดปราสาทหน้าแดง ใบดกแน่นมาก อย่างสวย
แดง
สองร้อยห้าสิบบาทฮะ แดงติดทอง อันนี้เลยจ้ะพี่อ่ะพอให้ดูหน้าปกติแล้วพี่เดี๋ยวให้ดูต้นหน้าแผง นี่เลยเพิ่งเห็นนี่แหละเพิ่งเห็นนี่เลยครับพี่ ต้นแผง <laughs> พาอาหน้าแผงของเพชรยอดปราสาทนะครับพี่อันนี้คือปกติเขาจะเป็นแบบนี้นะ นี่เลยจ้ะ ใครชอบไม้แผงนะครับพี่ไม้แผงแบบแปลกๆแหวกแนวไม่เหมือนใครนะพี่ไม้แผงเพชรยอดปราสาท แผงครับพี่สองร้อยห้าสิบเช่นกันสองร้อยห้าสิบสวยๆ สวยแบบไม่เหมือนใครแข้งใหญ่มากครับพี่แข้งใหญ่มาก แข้งใหญ่มาก <laughs> นี่เลยด้านนี้เลยครับพี่แข้งใหญ่มากกับต้นปกติสวยทั้งคู่ครับพี่สวยทั้งคู่ยกได้นะ เออเดี๋ยวเดี๋ยวคุยกับเขาไม่รู้เรื่องใช่ไหมว่า อ่าถ้าได้ต้นแผงไปแล้วเดี๋ยวหน้าปกติจะเป็นยังไงเดี๋ยวข้างบ้านถามนะครับพี่นี่เลยยกแพ็คคู่เลย เทียบไปดูครับพี่ต้นปกติกับต้นหน้าแผงเพชรยอดปราสาท สองร้อยห้าสิบจ้ากระถางหกนิ้วกระถางหกนิ้ว นี่เลยคู่นี้ห้าร้อยยกไปเลยครับพี่ส่งฟรีพร้อมเออเพราะมันมันเข้าโปรพอดีไงครับมันเข้าโปรพอดีสองต้นส่งฟรี โอเคครับสนใจต้นไหนก็เบอร์โทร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 ด้านล่างนี้นะครับพี่ศูนย์หกสี่เก้าสามหนึ่งศูนย์เก้าเก้าเจ็ดเนาะสองสามสี่บริเวณขอบคุณที่ เข้ามาเข้ามารับชมรับฟังเข้ามาแวะฟังผมขี้โม้นะครับพี่ๆเนาะก็เจอกันคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ขอบคุณและสวัสดีจ้า